อ่าเดนเนอยู่ไหนฮะเราจะดึงมาครับ
เราอยู่ที่ออเนี่ย
อ่าเราจะดึงมาอีกทีนึงฮะอ่าดึงเข้ามาตรงนี้ ตอนนี้เดนเนอยู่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 ตรงหินเรืองแสงใช่ไหม
เฮ้ย what the fuck อ๋อใช่ครับ อยู่ตรงนี้ ตรงเจอแล้ว
อ่าแล้วคุณก็เดินเหยียบ pressure plate ออกมานะฮะ
เหยียบอะไร อันเนี้ย
อันนี้อันนี้ผมภูมิใจสร้างมากเลยฮะก็คือเออ แบบกระโดดนะฮะอ่า มันอยู่ไม่ได้ครับมันต้อง
มันอยู่ไม่ได้
เราต้องอวดอวดผ่านกล้องนะฮะเดนเนนายบินได้แล้ว
จริงดิ
เออ
เฮ้ย เราบินได้แล้ว
เออเดนเนเดี๋ยวมาอวดมาอวดแล้วมาอวดแล้ว
ไหนอะ
บินขึ้นมาสิ นี่อยู่นี่
อ๋อ เห็นแล้ว
นี่มาดูทีละชั้นเลยครับว่ามันยากขนาดไหนฮะกี่ชั้นไม่รู้ฮะ
โอ้โห
รับประกันนะคุณ ร้อยร้อยปีฮะผ่านได้นะถ้าถ้าถ้ามันไม่มี checkpoint นะ
แล้วนี่มี checkpoint หรือเปล่าครับ
มีครับแต่มันเช็คไม่ได้ครับ
แปว
ก็คือมีเตียงนะให้ set home เอาเองนะครับ แล้วบางคนก็
เฮ้ย
บ้าไป set home ตามบล็อกที่มันเหยียบได้นะฮะ
อ๋อ
อ่านะฮะอ่ามาดูครับมีมีหลายชั้นนะอ่า เดนเนอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ข้างบนครับ ไล่มาดู
อันนี้ภูมิใจนำเสนอฮะ ก็คือเอ่อเครื่องยิงมหาปลัยครับ
ไหนครับ
เออนี่ฮะ
เฮ้ยล่วง
เดนเนอยู่นิ่งๆนะมานี่ไปไหนหรอ อ่านี่เราทำอะไรให้ดูครับ
You want to go to the webway.
เดนเนลองเหยียบเข้าไปเลย
เฮ้ย fuck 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 เฮ้ย อะไรเนี่ย
เรียกว่าอะไร
เฮ้ย ตกใจจริงนะเนี่ย What the fuck นี่มันอะไรเนี่ย Creepy Shopee
อ่านะฮะก็ปล่อยให้มันร่วงไปตามยถากรรมครับเพราะลูกไฟมันก็ตายอยู่แล้วเนื่องจากมีไฟครับ
เอ่อ เออว่าไปแล้ว
อ่า เดินตามลาวาไปครับใครใครใครโดดเป็นก็โดดได้ครับอ่า แต่เรามีทางให้คุณนะฮะอ่าถ้าคุณจะไม่ไปนี้ฮะอ่าก็แดงแมงมุมแทน นะครับต่อไปไปไปที่อื่นต่อดีกว่าครับ แล้วเราจะไปที่ไหนวะ
This is love this is love
อ๋อใช่ครับมีที่นึงครับภูมิใจนำเสนอมาครับ
ตรงไหนครับ
เป็นเป็นที่เป็นสนามต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟมั้งฮะ
อ้าวพีทีไม่ได้โอเค
มาเร็ว อ่าเนี่ยนี่คือสนาม clan war นะครับผม วงจรมากมายนะฮะ มีมีกี่วงจรวะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดวงจรเองนะครับ สนามเบลเลอร์นะฮะ สนามนี้ขอแนะนำก่อนเลยนะมันเป็นสนามใช้สำหรับ เอ่อ เล่น clan นะฮะเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนลง guild war นั่นแหละแต่ว่า clan เซิร์ฟเวอร์เนี่ยไม่เหมือนเซิร์ฟเวอร์อื่น ก็คือ มันจะทับยศพวก member อะไรเงี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนจาก member เป็นยศ clan แทนฮะ
ไอ้ยา
เจ๋งนะฮะ
ไฮโซนะเนี่ย
มันมัน แหม ใช้พูดไงดีเนี่ย อ่ามาดูครับ clan clan มันทำอะไรได้มั่งอ่าเดี๋ยวเนมานี่ ลองลองลองเหยียบปุ่มดูฮะ
เฮ้ย
โอเคนะ
ตัวฉันกำลังหรือเปล่า
จะเห็นนะคำว่าบอทบอทคลาสนะครับก็คือเดเน่ฮะได้พูดว่าธนูที่น้ำเงินกระจอกยิงฮุกกี้ยิงกับเขา
โอ้โห นี่มันภาษาอีสานหรือเปล่าครับหรือภาคเหนือ
แล้วแล้ว ผมก็ผมก็พิมพ์เหมือนกันนะเอาละเอาพวกไปก็อะไรประมาณนั้นนะ
อ๋อ ไอ้ยา
เป็นระบบพิมพ์แบบอัตโนมัติครับ
เฮ้ย pick up สวัสดีครับ
เฮ้ยใครมา
S สิบ
โอ้ไม่เกี่ยวกับรายการเลยเนี่ย เดเน่เดเน่มานี่
ครับ ไปไงครับอ๋อเจอแล้ว
อ่าเดเน่ลงบันไดมาสิ
เฮ้ยนี่มันอะไร
อันนี้คือประตูวาร์ปเข้าทีมแดงนะฮะ อ่าเดเน่เดเน่ลองเหยียบดูครับ มันคือประตูลับนะฮะ อ่าจะเปิดไปได้ครับ
เฮ้ย
เปิดเปิดแต่เปิดได้แต่เข้าไม่ได้ครับอ่าเรามาเข้าอีกรอบมาเดี๋ยวเดเน่ต่อ อ่าเดี๋ยวเนลงบันไดมาเหมือนเดิมเลยฮะ อ่าแล้วก็เข้ามาเข้ามานี่เฮ้ยไปไหน อ่าลองเข้าไปดูครับ โอ้เขาให้นะคุณจะเจอเห็นห้อง อาร์ บี แอล เข้าไม่ได้ทำไมวะ
อ้าวทำไมเข้าไม่ได้
แอดมินไปแก้ก่อน ความผิดพลาดครั้งใหญ่
อืม อืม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  We all live in the The Submarine
ทำไมเข้าไม่ได้วะ อ่างั้นเราเดินจากนี้มาห้องรวมตัวดีกว่าครับ อันนี้คือห้องแห่งเบสนะฮะอ่าเบสม่วงนะฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวจะมี อาร์ โอ นี้ออกมา
ต่างๆนะฮะอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้เดี๋ยวนี้จะเข้าทีมแดงใช่ไหม ถ้าได้เมื่อกี้เข้ามามันก็จะออกมาห้องนี้นะฮะอันนี้ก็คือห้อง
อ๋อ
ทีมนั่นเองแหละ ก็คือจะแบ่งทีมให้ว่าแคนไหนแคนไหนเป็นทีมนะฮะ โอเคแคนวอลก็จบไปแล้วฮะก็ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ หลายคนอยู่
อ้าว
แต่ที่ภูมิจะนำเสนอเพราะว่าตูช่วยสร้าง
<laughs>
อ่ะกลับไปสปาต่อดีกว่าครับผม อ่าแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ก็เดินมานะครับ เราเราเราจะไปไหนต่อดี
เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไปไปไปไหนดีวะ อ่าเราภูมิใจภูมิใจนำเสนออีกโซนหนึ่งดีกว่าอ่า โซนโซนโซนมหามันเลยนะครับผม
ฮะ โซนอะไรนะ
เดินเดินลงมาครับเดินลงมาเดินเดินเดินบันไดเดิน
มีเห็ดมาอยู่นี่ครับ ข้างหลังคุณเนี่ย
ครับเดินเดินเข้าไปแล้วโซน พี วี พี ครับ รับประกันความมันครับในโซนนี้ เดินเข้ามาครับโป๊ะ
รับประกันความมันครับ
เดินเข้ามา
เพราะคุณไม่ใช้โฟมล้างหน้า
จะเห็นนะ เฮ้ย คุณจะเห็นเออให้เหยียบเชือกนะครับเพื่อความเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ แล้วมันจะขึ้นครับรอสิบเอ็ดนะเฮ้ยไม่เกี่ยวกัน วงจรบั๊กอีกแล้วโอ้
What? นี่มันอะไรกันเนี่ย
อ่านะฮะมันมันมันคือเออ
ทำไมข้าพเจ้าบินไม่ได้อีกแล้ว
เดี๋ยวก็บินได้อ๋อตอนนั้นเราเปลี่ยน game mode ไง
อ่า ข้าจะเข้าไปเล่น พี วี พี กับพวกนาย พวกนายเป็นใครกัน ข้าจะโดนทุบตายแล้ว ในที่สุดข้าก็ตายจนได้ เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด นี่มันใคร โรเบิร์ตมิลเชค ชื่อช่างอุบาทเหลือเกิน ไม่ใช่ครับ ขอโทษครับ เฮ้ยโย หากพบใครพูดหยาบคายหรือส่อเจตนาถ่ายรูปส่งในเว็บได้เลยครับ จะแบนถาวรให้ ไอ้ยะ
อีจะเฮ้ย
เฮ้ย พวกนายทำไมไปอยู่ข้างบนกันแล้วเนี่ย เราพวกนายขี้โกงชะมัดญาติเลย เราไม่มีแม้กระทั่งธนู แต่เราก็ยังอุตส่าห์เข้า พี วี พี เราจะใช้แท่งไม้สู้กับนายแล้วนะ ยิงมาสิ ยิงอะไรของนายเนี่ย ฉันเป็นถึงเขต
สักครู่นะฮะ
มาเซ
ทำไม
มาเซ โอ้ ชิต ตายอีกแล้ว fuck
อ่าเดี๋ยวใน พี พี หรือ
ใช่เลยครับ โอ้ แบ็ค ข้าไม่อยากตายเปล่า
เหมือนวงจรมันจะบักนะฮะ
ดาบข้าก็ไม่ได้บักอะไรเฮ้ยไม่ใช่ละ เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะ เอ เอฟ เค นะครับเราจะทำให้มันมาหลับกันดีกว่าเฮ้ยเราทำให้มัน ตายไปไม่รู้ตัว เอาเฮ้ยมันพอมาถึงแล้วมันไม่หลับโอ้จะเลย
สักครู่นะฮะ
สักขี้นะครับ
ใครเขามาเล่นวงจรเนี่ยโอ้
โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต what the fuck ตอนนี้เราหลบหนีจากการ <laughs> ขอขอบคุณคุณดอนซ่านะครับที่มาติดคลิปโดยไม่ได้บังเอิญนะ
ติดคลิป
โอ้โหคลิป คลิปหนีบกระดาษถุย นี่ไม่ใช่
นั่นไงมีคนมาเล่นวงจรปะโถเอ้ย
มันจะสนุกมากเลยนะครับ เล่นวงจร เล่น
ก็คือวงจรดีๆครับพี่แกไปทำเสียหมดเลย รู้ไหมว่ามันซ่อมยากเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
ยิง ใครกันนะที่มาชุบ
ใครกันแน่ที่มาชุบแป้งทอดแถวนี้
โอ้โหพระเจ้าจอร์จมุกช่าง อลังการเหลือเกิน
อ่ารู้สึกเราจะได้ไม่เยอะนะ อ่ามาดูดีกว่าครับ เนาะหลังจากน้องเรื่องไปเป็นเวลาห้าห้าร้อยกว่าปี
โอ้ชิตมันตีคุณแล้วอ้อตก
อุ้ย อ่าดูนะอ่านี่คือระบบของเราไอ้เดี๋ยวเนไปไหนออกมานี่ว้าว
ใจเย็นครับ
บึด
พาผมออกไปด้วยสิครับ ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวนี้ลองกดปุ่มดูสิ
กดปุ่มไหนอ่ะอ๋อ
กดปุ่มอ่ะ โอ้
เฮ้ยไฟติด กดเพื่อท้าคนมาโดนกับเรา
อ่าจะเห็นนะบอกเป็นข้อความนะฮะผู้เล่นเดอะเนซีซั่นสองนะฮะ
กำชิบหายแล้วพี่น้อง What the fuck เพื่อนพร้อมรอสิบเอ็ดนาที ฮี เย้ คนแพ้จะเสียเลเวลให้คนชนะโอ้ไม่กลัวครับเพราะไม่ได้อัพไม่มีเลเวลเก็บเลย
อ่าเฉย
Hey hello hello baby you call I can hear the thing yeah fuck ตายเลย
ๆอ่านะฮะ แล้วเดนนี้ก็โดนฆ่าตายนะครับ อ่าอย่าไปสนนะครับมามาไปไปที่ต่อไปดีกว่าครับ อุ้ยเรื่องแสงแตก เออสำหรับผมแล้วนะมันคงไม่มีอะไรแหละแค่นี้แหละ
ครับ
เอาเดี๋ยวนี้เนาะ อ่าก็ หมดแล้วนะครับสำหรับ Minecraft เอ ไอ ฮะ ก็มาเล่นกันได้ครับสนุกดีนะ
ครับผม
วันวันแห่งความสุขวันแห่ง Minecraft เอ ไอ นะ
นาน ครับเป็นสโลแกนใช่ไหมครับ
อ่า อาจจะเป็นอย่างนั้น
<laughs>
แบบประมาณนั้นเดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูครับ
ไม่ใช่สโลแกนสปีดแกนเอ้ยไม่ใช่ละ ขอบคุณที่รับฟังมุกแป๊กนะครับ นี่คือจบแล้วใช่ไหม
สักครู่นะฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรให้ดู
โอเคครับ
น่าจะเป็นประมาณนี้นะ
สนาม พี วี พี กำลังสร้าง
ลองดูลองดูลองลองดูตรงกล่องแชทนะครับผม
กล่องอะไรนะ
ลองดูตรงที่แชทอ่ะ จะเห็นนะ ที่ผมพิมพ์ไปนะครับ
อ่า ไม่เห็น อ๋อ เห็นแล้ว วันแห่งความสุขแห่ง Minecraft AI
วงเล็บด้วย
วันแห่ง Minecraft วงเล็บ เอ ไอ นั่น
อ่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะสโลแกนเนาะก็แค่นี้นะครับจบคลิปนะ
ครับผม ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม มาดูจนจบ ครับ ส่วนใครที่สนใจดูคลิป ที่ไปโปรโมทเป็นคลิปอะไรนะ trailer นะครับ หรือ teaser ใช่เลย
เอ อ
นะครับ ก็ คลิกได้ที่ description หรือว่าคำกล่องอธิบายของคลิปนั่นเองนะครับ ครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ